เป็นอ่าหลานสาวแม่ครูเนาะ หลานสาวของทีมงานนะครับที่มาด้วย
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล
รำสวยค่ะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
หลานสาวครู ครูสมจิตค่ะลำเดี่ยวนะคะ
ท่านเอ๋ยหมู่ที่มานอละแม่นกราบก
ถ้าเขา บ้าน
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู
ชาวบ้านนะถ้ามาลำตรงนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ ถ้าไปลำตรงที่ไม่สมควรลำก็มันก็ผิดเพศผิดอะไรเนาะ
ตามละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้
อืมเห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ดูอยู่ค่ะ
อ
ถ้าอยากลำก็ได้ค่ะ แต่มาลำตรงนี้ค่ะ ก็ถ้าเขาอัน
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุน
ถ้าเขาเคารพนับถือปู่ปริจิตเนาะ
ลูกหลาน
แต่ถ้าว่าคนไม่เคารพนับถือก็แล้วแต่เขาจะลำที่ไหนก็แล้วแต่
ให้ร่ำรวยดังใจ
แต่ถ้าว่า
น้ำใจให้มีสุขล้น
เคารพนับถือบูชาหรือว่า
หมดยากทุกความกังวลจากปฐมไร้โรค
ปู่ปริจิตหรือแม่โสระพีก็สมควรจะมาลำตรงนี้ค่ะ
เจ้าเอ๋ยกก
บ้านที่ไหนก็ช่างถึงว่าอยู่กรุงเทพอยู่กรุงไทยอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ
เฮานอละแม่น กกตุ้มหลวงหลวงนันทาน
ถ้ามาลำอยู่ตรงนี้ก็คือโอเคค่ะไม่มีอะไรค่ะ
บุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ้ยหมอลำใส่ทำปูเอ้ยปูเอ้ยละปูเอ้ยปูเอ้ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวยมากครับ พอแล้วนะฮะนางรำเดี๋ยวรอ
ขอไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นเคสของเขา ไม่ใช่นางรำแบบจะมาขึ้นห้าน โอ้ยสิบรอบก็บ่ได้แล้วเขาเอามารอบเดียวเนาะ อ่า อ่า ค่ะ ขอขอบคุณ อืม ขอขอบคุณค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ